ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นายกลางถนนนายกลางถนน
ตายสอง
สวยพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายสอง ไป
ผมเลยคนน้อยแล้ว น้อยแล้ว
โลกกลางถนนโลกกลางถนนตัวนึงโลกกลางถนน
โลกกลางถนน
ตายตาย
สวยเกิดมาเกิดมาเราชนะเราชนะ
แท็กเตอร์แท็กเตอร์ตัวนึง
เฮ้ย ตายเกิดมาดัก
สวย
เกิดมาดักเกิดมา
เฮ้ย
ตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งโลมันแทงโลมันแทง
หมดไหมมันแทงตายแล้วมันแทงตายแล้ว
เกิดมาดักเกิดมาดัก
เฮ้ยหมดหมดหมดเลยหมดเดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้ว
สนายอยู่ไหนสนายอยู่ไหน
ตรงไหนมีตรงไหนมี
พี่เกมก่อนพี่เกมก่อนพี่เกมก่อน
เฮ้ยเงียบ
ฟังหน่อยเพื่อน
สายมา
โอ้ฟังจุดเกิดดักเกิดน้อยจุดเกิดน้อย
สามแยกข้ามมา
เดี๋ยวสนายอยู่ไหนนะ เขาชื่อมอสที่นอกนึงอ่ะ
ตรงไหน
มันมีตัว
ตัวกลางถนนนี่ไอ้ตัวนี้ตัวกลางถนน
อะไรยืมยายืมยา
จะบังเพื่อนเหรอ
โอ้ย
ไป มันนี่พุ่งเก็บพุ่งหาอยู่หาอยู่
ตายนี่
ตาย
ไปบ้าน บ้านแทงมีบ้านแทงมี
แต่มอสมันบอกว่าเดือด
เฮ้ยพี่ผมลืม
เซิร์ฟ48พี่
โอ้มันโดดกลับหลังว่ะ
เฮ้ยทนายกลางถนนอยู่
เพื่อนรีบลงเลย
ว่าไงว่าไง
ทนายกลางถนนอยู่ไหม
อยู่กับเพื่อน
อยู่ใช่ไหม
เห็นเพื่อนเก็บยิงอยู่ใช่ป่ะ
อยู่ที่ใคร
ที่น้องรัก
ไป
อยู่ที่ใคร
ที่น้องรัก
ไป
เอวินถ้าพี่ยิงไม่ดูดิดูดิ
ใช่ใช่มึงยิงกูเช็คลงมาแล้ว
โอเค
กระบอกมือใช่มอสยิงกระบอกมือยิง
เอาผมยิงตายแล้วเมื่อกี้กระบอกอยู่ไหนครับ
อยู่กับดีเคดี
ครับผมเก็บดีไป2ชิ้น
พี่ปุ๊บยิงก่อนเลย
โอเคครับ
เอาไปทนายกลางเฮ้ยทนายกลางทนายหันมาเกน้อยล็อกเกน้อยเกน้อย
พี่ปุ๊บอยู่กับพี่
บอกแล้วครับ
พี่มอสเก็บเยอะตรงนี้นะครับไฟนะครับไฟนะครับไฟนะพี่ระวัง
หันไปคุมไฟดิหันไปคุมด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ
มีสองคนตรงนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตาย
เออ
ชุดแดงไม่มันเก็บไม่ได้อะตัวแดงอย่างเดียว
ผมบอกแล้ว
เอาหลังใช่หรอ
ตัวแดงจริงพี่
ได้แล้วครับได้ชุดแดงแล้ว
ระวังนะ
วินเขาตีนะแทนว่าขึ้นหลังคาบ้านขาวขึ้นหลังคา
ระวัง
ขึ้นหลังคาบ้านขาวได้ไหมตั้งขึ้นหลังคาบ้านขาวสวยสวยสวย
ระวังระวังระวัง
ระวัง
ไม่มาก
ตั้งแต่ลงมาแล้ว
นะจอนะจอนะจ๊ะ
เดี๋ยว
โอ้โหเก็บใช้เลยเก็บของ
ตั้งต่อหน่อย
รอให้หน่อยได้ไหมเราจะตุยหลังให้เราจอดอ่ะ
ตาย
โอเค
ตายตาย
สวย
โอ้ยย่ออีก
มา
เราเห็นออยอ่ะตั้งแต่หินดิแล้วก็ไปจับแยกก็ตั้งใจยิงให้ออยไง
ดักเกิดตั้งนาน
ตาย
เอาหนึ่งระวังเลยเจ๊
อ่ะ
เอาหนึ่งไอ้เหี้ย
เอา
ต้นไม้
ตาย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 ไม่โอ้ยโอ้ตอนตอนโควิด
กูไปไหนมาไม่รู้ว่าไหนไม่รู้ว่าตามเวรช่างมัน
ระวังตัวอีกตัว
ตัวกระเป๋าใหญ่
ช่วย
พี่
มีอะไรบ้าง
อะไรเหลือห้าแล้วครับ
โอเคครับยิงเลยพี่เซิร์ฟผม
โอเคโอเค
อะไรวะคุณไม่ได้ยินอ่ะไม่มีอะไรเกี่ยวกับพี่เนี่ย
ต้นไม้ลง
ได้ครับได้ครับเนี่ยมันก็ได้ดูดูเนี่ยดูเลยดูเลย
ReaL G กูเห็นปาร์ตี้เราตายหมดเดี๋ยวเรา
มันเป็นสูตรไงก็ตายแล้วก็เกิดหลังมันพอดี
ยิงตายแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ผมยิงข้างหลัง
แดงแดงเป็นของไหนตายแล้วพี่
ผมไม่ได้บอกพี่มันผมไม่
ยิงข้างหลังตายตัวนึง
มันมีสองคนบ้างสองคนว่าตายตาย
เออนี่จบไปใต้เลยไปเก็บของใต้เออเอาแบบเป็นคนเลย
เอาไม่ตาย
ของเพื่อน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 
ตายในพุ่มตาย
ของเพื่อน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 
ตายในพุ่มตาย
ฮัลโหลตอนนี้มีใครได้ยามีไหม
ฮัลโหลพี่นี่ศพใครอ่ะขออะไรได้บ้างจะไม่มีอะไรอ่ะแรก
เก็บไปเลยนะยังต้องมีเก็บไปเลย
จะแลก
ตาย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 แล้วตายแล้ว
คุณแล้วคุณแล้ว
ตายเหรอ
ตายเอ้าใครเก็บไปไหมไปตายไปอีกโหใครเก็บไป
พี่ แทนของไหนได้บ้างหน่อยก่อนศพที่ยิงตาย
ใครเก็บไปไหมของเพื่อนไปครับ
เอาแล้ว
ต้องให้ยิงเช็คไหมโห
เช็คนี้อยู่บ้านเขา
เอามาเดี๋ยวเพื่อนอะไรดีเก็บ
บ้านเขาบ้านเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อะไรบ้างครับ
พี่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมีชุดบ้านหนึ่ง
โอเค
ภูมิ
เก็บเลยเก็บเลยเต็มแล้ว
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งมีคนนึง
ใครโดนเวทยิงตายอ่ะ ไม่อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
หลังปั๊มเปล่า
บ้านปั๊มใหญ่ครับ
ไอ้มีเหลือเวท
เอาคนไปบ้านแทงด้วยไหม
ฮะ
เอาคนไปบ้านแทงได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
บ้าน
เอาสองคนพอแล้วสองคนพอเอาไม่โผล่กันมือตายตาย
ไอ้เยอะเกินในพวกนี้
ฮัลโหล
ตายตาย
ตายตาย
มันถามมา
มันแทงมันเข้า
กูมีอะไรช่างกู
เล่นมา
ไม่มีอะไรเดี๋ยวนะบ้านหนึ่งเจมา
บ้านหนึ่งไม่เฮีย
บ้านหนึ่งตัวเดียว
อยู่สองสี่อ่ะไม่หนักอยู่
เคไหน
เดี๋ยวปะ
เคไหนโอ้เคไหนหายาก
ตายตาย
น้องหาชื่อดีเคเราตีมาหน่อยถ้าสถานการณ์ปกติวิ่งมาสถานการณ์
เดี๋ยวผมบอกพี่ผมอยู่กับใครไม่รู้ดิ
ตามมีอีก
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมยิงอะไรตายเพื่อนไม่บอก
ติดตามตัวเดียวครับไม่ตัวแต่ยัง
เอายิงเลย
แตกแตก
เล็บเต็มหัวเต็มหัว
เอาอะไรไหมอาร์ตเอาอะไรไหม
โอ้โห
เฮ้ยหลังปั๊มเยอะ
เคนน้อย
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
อีกแล้ว
มันเข้าแล้วเคนน้อย
สองนัด
เฮ้ย
เคนน้อย
สองนัด
เคนน้อย
สองนัด
เฮ้ยเฮ้ย
เคนน้อย
สองนัด
เฮ้ย
เต็มหัวเต็มหัว
เอาอะไรไหมอาร์ตเอาอะไรไหม
เต็มหัวเต็มหัว
เอาอะไรไหมอาร์ตเอาอะไรไหม
โอ้โห
เฮ้ยหลังปั๊มเยอะ
เคนน้อย